นั่ง อิริยาบถ สบาย สบายนะ ตั้งใจ ปฏิบัติ ภาวนา ในช่วงเช้านี้จะนำนั่งภาวนา เรื่องการเจริญสติ ว่าด้วย กายคตาสติ หรืออาการ32ซึ่งการพิจารณากายนี้เป็น วิปัสสนากรรมฐานอย่างหนึ่งอยู่ในสติปัฏฐานสี่ อยู่ในหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็น กรรมฐานที่ ศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ยใช้เป็นส่วนมาก เมื่อจิตสงบ <coughs> ก็เอากำลังความสงบของจิตมาพิจารณากายเดินต่อทางปัญญา อย่างหลวงตามหาบัว ท่านภาวนาจิตสงบ ด้วยคำบริกรรมพุทโธ อยู่หลายปี4 5 6 ปีนะ จนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเดินมาดุว่า จะนอนตายอยู่ในสุขแบบนี้เหรอ จะนอนตายอยู่ในสุขพุทโธนี่เหรอ นี่มันสุขขี้ฟันของวิมุตติสุขเท่านั้นเอง นั่นแหละหลวงตามหาบัวจึงได้สติ ออกมาพิจารณากาย การปฏิบัติของท่านจึงก้าวหน้าไปได้การพิจารณากายนั้นทำอย่างไร ก็คือเอาอาการ32ส่วนต่างๆของร่างกาย มาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงของกาย ให้ปรากฏขึ้นในจิต เมื่อเห็นตามความเป็นจริงแล้วจิตก็จะเบื่อหน่ายในกาย เบื่อหน่ายในความยินดีของกาย ในความน่าชังของกายพระเอามาตั้งมั่น บรรลุธรรมได้เหมือนกัน ตัวอย่างเช่นพระมหากัสสปะ หรือตัวอย่างผู้หญิงคนหนึ่ง ในสมัยพุทธกาล ที่ดูแลอุปถากพระสงฆ์กลุ่มหนึ่ง <coughs> วันหนึ่งก็ ทำอาหารไปถวายแต่ก็ไม่พบพระ นั่งรออยู่สักพัก พระก็ออกมา โยมผู้หญิงก็ถามว่าพระคุณเจ้าหายไปไหนกัน พระคุณเจ้าก็บอกว่าเราไปเจริญกรรมฐาน โยมผู้หญิงก็ถามว่าเจริญ อะไรโยมเจริญได้ไหม พระเหล่านั้นก็บอกว่าได้สิ แล้วก็สอนเรื่องการเจริญกรรมฐานในเรื่องของอาการ32เกสาโลมานะขาทันตาทันโจน ไปถึงมัตตเกมัตลุงขัง ปรากฏว่าโยมผู้หญิงนี้กลับไปทำที่บ้าน ไม่นานก็บรรลุอนาคามี ก็ใช้ญาณ ตรวจสอบดู พระคุณเจ้าเหล่านั้นว่ามีใครบรรลุธรรมหรือยัง ก็พบความจริงว่ายังไม่มีใครบรรลุธรรมเลยแม้โสดาบัน ก็พิจารณาต่อไปว่าเกิดจากอะไร ก็พบว่าอาหารที่ฉันนั้นไม่สัปปายะ จึงจัดอาหารไปถวายใหม่ ให้สัปปายะคราวนี้พระคุณเจ้าก็ บรรลุ ธรรมกันทั้งหมด นี่จะเห็นว่าการพิจารณากายนั้นจึงสำคัญมาก อย่ามองข้าม ถ้าเป็นนักปฏิบัติจริงจะต้องพิจารณากาย จึงสิ่งที่พระเจ้าสอนแรกๆสอนแรกๆ อาการ32นั้น มีอะไรบ้าง จะทวนให้ฟังก่อน เกสาคือผม โลมาขน หน้าขา เล็บ ทันตา ปันตะโจหนังนี่เรียกว่าปัญจกรรมฐาน เวลากุลบุตรบวชเป็นพระภิกษุเนี่ย พระอุปัชฌาย์ก็จะให้กรรมฐานห้าก็คือปัญจกรรมฐาน แม้หลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็เช่นเดียวกัน ท่านภาวนาพุทโธ ไปทุกป่าในประเทศก็ไม่บรรลุธรรม สุดท้ายท่านกลับวัดเลียบที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็น้อมรำลึกถึงวันที่บวชว่า พระอุปัชฌาย์ให้ปัญจกรรมฐานมา ชะลอยน่าจะเป็นทาง ท่านก็พิจารณากาย นั่นแหละ ต่อมาท่านก็บรรลุอนาคามี ที่ถ้ำสาริกาจังหวัดนครนายก ขนาดหลวงปู่มั่นนะยังบรรลุธรรมด้วยพิจารณากายเลยนะ งั้นจงอย่ามองข้าม นี่เกสาโลมานะขาทันตาตะโจนะ ปัญจกรรมฐานมังสังเนื้อ หน้าอาลูเอ็นทั้งหลาย นึกภาพตามไปนะอัฐิกระดูกทั้งหลาย อัฐิมินชังเยื่อในกระดูก วักกังไต หาทยังหัวใจ ตอนนี้หัวใจเต้นอยู่นะนึกภาพหัวใจ ยักกนังตับ กิโลมะกังพังผืด ปีหากังม้ามปัปปะสังปอด อันตังไส้ใหญ่ อันตาคุณังสายรัดไส้ลำไส้เล็ก อุทาริยังอาหารใหม่ อาหารที่เพิ่งกินเข้าไป กาลีสั่งอาหารเก่าอุจจาระ ปิดตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลด ปุโพน้ำเหลือง โลหิตังเลือด เสโทเหงื่อ เมโทน้ำมันข้นอัสสุน้ำตา วสาน้ำมันเหลว เขโลน้ำลายเห็นไหมเรา ถมน้ำลายทุกวันนะ ลสิกาน้ำมันไขข้อ มูตตังน้ำมูดก็คือน้ำปัสสาวะเราขับเราถ่ายอยู่ มัตตเกมัตตุกังเยื่อในสมอง เสโทเหงื่อเมโทน้ำมันข้นอสุน้ำตาวสาน้ำมันเหลวเขโลน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูกมุตตังน้ำมูดมัตตเกมัตตุกังเยื่อในสมอง ตั้งแต่เกสาถึงเยื่อในสมองเนี่ย พยายาม ท่องจำให้ได้แล้วก็นึกภาพตามไป ลองนึกถึงผม เกสาเนี่ย นึกภาพหยิบผมมากระจุกหนึ่งนะ พิจารณาดูแต่ละเส้นเนี่ย มันเป็นของ สะอาดหรือสกปรก ดูลักษณะ ดูสันฐาน กลิ่นที่เกิดที่อยู่นะ สีก็มันเป็นยังไงสีผมสีดำบ้างสีขาวบ้างสีงอกบ้าง ถ้าไม่ย้อมมาก็จะเห็นสีธรรมชาติ สีเป็นยังไงสะอาดหรือสกปรก สันฐานลักษณะเป็นยังไง เป็นเส้นๆไม่น่ารักเลย กลิ่น ลองทิ้งไว้สัก3 วันกลิ่นผมเป็นยังไง ที่เกิดจากเลือด ที่อยู่ก็อยู่กับเลือดเห็นไหมโคนผมนะลึกจาก ผมลงไปเป็นโคนลึกจากโคนลงไปก็เป็นเลือดเป็นหนองห่อหุ้ม ผมอยู่ พิจารณาอย่างนี้ สีสันฐานกลิ่นที่เกิดที่อยู่ เห็นว่าเป็นของอสุภะไม่สะอาด เอากลุ่มผมกลุ่มนี้ใส่ลงไปในชามข้าวชามก๋วยเตี๋ยว จะทานเข้าไปได้ไหม ทานไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นของสกปรก ให้ใจมันยอมรับก่อน ว่าผมนี้เป็นของสกปรก ไม่น่ารัก นะ ไม่น่ารักน่าหลง น่าขยะแขยง น่ารังเกียจ ดูพิจารณาเป็นสีสันฐานกลิ่นที่เกิดที่อยู่ โดยห้าลักษณะนะสีเป็นยังไง สันฐานคือรูปลักษณ์ของมันเป็นยังไง กลิ่นเป็นยังไง ที่เกิดมันเกิดมาจากไหนมันอยู่อย่างไร ที่เกิดที่อยู่ นี่พิจารณาด้วย อสุภะ อสุภะ เรียกว่าอสุภะสัญญาให้เห็นเป็นของไม่สะอาด แล้วผมเนี่ย มันเป็นของแข็งหรือของ อ่อน เป็นธาตุ ก็เรียกเป็นธาตุดิน เป็นธาตุดินอะไรในร่างกายเราถ้าเป็นแข็งเนี่ยก็เรียกว่าธาตุดิน อะไรที่อ่อนเหลวเป็นธาตุน้ำ เป็นธาตุน้ำตอนนี้เรากำลังพิจารณาให้เห็นเป็นธาตุว่า ผมในสุดท้ายก็คือธาตุดิน ธาตุดิน ตัดผมทิ้งไป มันก็กลับไปสู่เป็นธาตุดินไม่นาน ย่อยสลายไปธาตุดิน ให้เห็นเป็นลักษณะเป็นธาตุเป็นแค่ธาตุ ดินเนี่ยเป็นเราไหม ไม่ใช่เรา ผมเป็นเราไหม ไม่ใช่เรามีในผมไหมไม่มีเราตัดผมไปกี่ครั้งแล้ว เราก็ยังไม่ตาย ผมไม่ใช่เรา จะยึดเป็นเราไม่ได้ยึดเป็นของเราก็ไม่ได้ ผมนี้เที่ยงไหม ไม่เที่ยง แต่ก่อนนี้ผมดำเงางามตอนนี้งอก มาขาวโพลนไปทั้งหัวแล้ว อนิจจังเนี่ยพิจารณาด้วยไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขังก็คือเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ ทนไม่ได้ต้องร่วง ต้องร่วงผมต้องร่วงผมใหม่ก็งอกออกมา ผม อนิจจังทุกขังอนัตตาหาแก่นสารตัวตนไม่ได้ ตรงไหนที่เป็นของเราไหมผมตรงไหนที่เป็นเรา มันหาตัวตนไม่ได้สุดท้ายก็กลับไปเป็นธาตุดิน จะได้ปล่อยวางในผม นี่คือการพิจารณาในส่วนของผม ขนก็ทำนองเดียวกัน เล็บก็ทำนองเดียวกันตัดเล็บทุกวันอ่ะ เคยเห็นความ สกปรกของเล็บบ้างไหม เอาเล็บที่ตัดใส่ไปในชามข้าวชามแกง เราจะกินได้ไหม นึกภาพเล็บ ไม่ได้ ของสกปรก สีสันฐาน ในเล็บเราเนี่ยเราหลงนะแต่พอเล็บคนอื่นเนี่ย มาอยู่ในกระเป๋าเรา มาอยู่ในเก๊ะของเราถ้าเป็นเล็บคนอื่นเราจะรังเกียจมากความจริงแล้วเป็นเล็บเหมือนกัน เราอุปทานของเราไปเอง ที่เกิดของเล็บก็มาจากเลือดจากเนื้อเหมือนกัน อยู่กับเลือดกับหนอง ไม่ต่างกับผม เล็บ ผมขนเล็บฟันนะ ฟันเนี่ย จะเห็นชัดนะ เราแปรงฟันทุกวันน่ะ เคยสังเกตไหมฟันสะอาดหรือสกปรก ไปดูฟันกับกระจกเลย มีรูบ้างดำบ้าง มีเศษอาหารติดอยู่บ้าง มีกลิ่นบ้าง ถึงจะไปจัดฟัน สวยงามแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายก็สกปรก นอนไม่แปรงฟันตื่นเช้ามาปากก็เหม็นละฟันเหม็น ทิ้งไว้ 2-3 วันนี้ฟันก็เหม็นละ เศษอาหารติดตามฟัน เป็นที่อยู่ของเชื้อโรค มีแบคทีเรียอยู่เต็มไปหมดถ้าส่องดีๆนะ เป็นที่อยู่ของเชื้อโรคสัตว์เล็กสัตว์น้อย ฟันสี ลองหยิบฟันใส่ไปในจานข้าวจานชามแทบจะอ้วก สันฐานลักษณะฟันน่ารักน่าใคร่ไหม กลิ่นของฟันเนี่ย มันหอม หรือว่ามันเหม็น มันเกิดโก้กับน้ำลายตลอดเวลาเลยนะ ขนาดน้ำลายยังเหม็นแล้วฟันจะไม่เหม็นได้อย่างไร เกิดมาจากเลือดจากเนื้อเหมือนกัน อยู่ในท่ามกลางความสกปรก ของ น้ำลาย ที่อยู่สกปรกมากฟันลองพิจารณาดูดีๆ พอ เห็นตรงนี้แล้วเนี่ยก็พิจารณาเห็นเป็นธาตุ ฟันนั่นก็เป็นธาตุดินอย่างหนึ่ง ของแข็งเป็นแค่สักแต่ว่าธาตุ เรามีในฟันไหมฟันมีในเราไหม เราเป็นฟันไหมฟันเป็นเราไหมไม่ใช่ มันก็แค่ส่วนประกอบอันหนึ่งของร่างกาย เหมือนส่วนประกอบของรถ ฟันไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่ฟัน ไม่ใช่ของเรายึดก็ไม่ได้ วันหนึ่งก็ต้องร่วงต้องผุต้องพังอนิจจังมาแล้วนะ ฟันผุทุกคนมีฟันผุ ฟันผุก็ต้องถอนทิ้ง ฟันผุมีใครเก็บฟันผุไว้ชื่นชมบ้างไม่มีมีแต่จะทิ้ง ของไม่ดี ของไม่ดี ทิ้ง อนิจจังทนไม่ได้เดี๋ยวก็ฟันโยก ฟันโยกฟันผุฟันเสื่อมไป ต้องใส่ฟันปลอม ใส่ฟันใหม่ให้เขา ทุกขังทนไม่ได้เห็นชัดเลยทุกขังฟันมันทนไม่ได้สุดท้ายมันต้องโยกต้องเสื่อมต้องผุ ต้องพัง อนัตตา หาแก่นสารไม่ได้ ทิ้งไปสุดท้ายก็กลับไปเป็นดินเหมือนเดิม ตรงไหนได้เป็นฟัน หาความเป็นตัวตนไม่ได้ไม่ควรยึดว่านั่นเราของเรา จะบอกว่าฟันเอ่ยเจ้าจงอย่าโยกเจ้าจงอย่าผุ ก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ของเรา บังคับบัญชาไม่ได้ นี่ฟัน เวลาคุยกับเพื่อนนะสังเกตดูเถอะ เราเห็นฟันเหมือนโครงกระดูกเป็นตัวแทนโครงกระดูก เห็นเนื้อหนังเนี่ยห่อหุ้มโครงกระดูกอยู่ เห็นปากเนี่ยห่อหุ้มฟันอยู่ ห่อหุ้มกระดูก น้อมเข้าไปพิจารณาเข้าไป จะเห็นกายตามความเป็นจริง หนังล่ะ ตาโจหนังเราเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย ก็งดงามเต่งตึง ตอนนี้ก็เริ่มเหี่ยวย่น แล้วจริงๆหนังนี่ก็สกปรกมากนะเพราะว่ามันสัมผัสเหงื่อ สัมผัสฝุ่นตลอดเวลา ไม่อาบน้ำตั้ง3 วันเนี่ยโอ้เหม็นมากเลย หนัง จะมีกลิ่นออกตามตัวตลอดเวลาถึงต้องฉีดน้ำหอม ฉีด perfume โคโลน ตกแต่งให้มันสวยงาม ถ้าหนังมันหอมจริงอ่ะ บริษัทน้ำหอม ก็ขาดทุนขายน้ำหอมไม่ได้ เนี่ยเราประทินเรือนร่างก็เพื่อมันหอมขึ้นมาแต่ของจริงมันเหม็น เราหลอกตัวเอง ใช้มายาเป็นมายา ถ้าเห็นร่างกายตรงความจริงจิตมันจะสงบ แต่ถ้าไม่เห็นตามความเป็นจริงจิตก็จะฟุ้งซ่าน ไม่สงบเพราะยึด หนังนี่ ก็เป็นเพียงแค่ธาตุดินอย่างหนึ่งเหมือนกัน ธาตุดินอย่างหนึ่ง อนิจจังก็คือก็ต้องเสื่อมไปตอนนี้หนังก็เหี่ยวแล้วเห็นไหมหนังเหี่ยว เป็นรอยกระบ้าง ใบหน้าก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อหนังนะใบหน้าหนังเนี่ย หลุมเป็นบ่อ มีกระมีฝ้าขึ้นตามสภาพ แล้วก็มีการสลัดผิวสลัดเซลล์ทุกวันนะแต่เราไม่เห็นมัน ออกมารูปของขี้ไคล ขี้ไคลสะอาดหรือว่าสะอาดหรือสกปรกขี้ไคลตามหนังมีแต่ความสกปรกนะ หนัง พิจารณาเข้าไป พอหนังมันสลัดออกไปแล้วเนี่ยมันก็กลับไปเป็นดินนะ หาความเป็นหนังหาความเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ ในและหนังของเราไม่มีนะ เนี่ยห้าอย่างเราก็พิจารณาได้ละ ยืนเดินนั่งนอนเดินจงกรมก็สามารถพิจารณากายแบบนี้ได้ เกสาโลมานะขาทันตาตาโจมังสังเนื้อก็เหมือนกันพิจารณาทันมองเดียวกัน รูเอ็นทั้งหลายอัฐิกระดูกโครงกระดูกเนี่ยไหม มันใช่เราไหมโครงกระดูกเนี่ย โครงกระดูก เป็นแค่ธาตุดินของแข็งอย่างหนึ่ง กระดูกก็เสื่อมไปตามสภาพ ไตหัตถยังหัวใจไหมเดี๋ยวนี้ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจกันไหนล่ะหัวใจของเรา ตับกิโลมะกังพังผืดม้ามปัปผสังปอดเห็นไหม อันตังไส้ใหญ่อันตะกุนังสายรัดไส้ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กเนี่ยไปดูมันสิ ที่อยู่ของมันน่ะสกปรกมากเต็มไปด้วยเลือดมีแต่อุจจาระอยู่ข้างในอาหารเก่า เห็นไหมอาหารเก่าอาหารเก่าอุจจาระถ่ายออกมาเนี่ยลองถ่ายออกมาจากลำไส้ไหน ลำไส้ใหญ่เห็นไหม เป็นที่อยู่ ในร่างกายเราเป็นที่อยู่ของสัตว์เล็กสัตว์น้อยเยอะนะมีพยาธิมั่งมีแบคทีเรียมั่ง เป็นรังของโรค เป็นรังของโรคโรคภัยไข้เจ็บพร้อมที่จะแสดงตนออกมา ทำร้ายร่างกายข้างในอยู่ตลอดเวลา น้ำดีมาธาตุน้ำมั่งน้ำดีน้ำเสลดนะ ใช่ไหมน้ำปุโพน้ำเหลืองเห็นไหมเวลาเราไอ เวลาเราขากถุยออกมาสังเกตไหมน้ำเสลดอะ ของสกปรกอะ เราแบกน้ำเสลดไว้นะแบกของสกปรกไว้อะ มีคนจะยึดอีกกับร่างกายเนี่ยไม่ได้ของสกปรก น้ำเสลดน้ำเหลืองเงี้ย โลหิตังเลือดเลือดสะอาดหรือสกปรกเห็นไหม เราต่างคนก็เคยบาดเจ็บมีเลือดออกกันมาเคยพิจารณาดูไหมว่าเราเนี่ยถือเลือดไว้ แบกเลือดไว้แบกกองเลือดไว้ มีประโยชน์อะไรที่จะไปหลงรักกองเลือดกองหนองกองขี้ มีประโยชน์อะไรที่จะไปหลงเกลียดหลงชังกองเลือดกองขี้กองหนองเห็นไหม เสโทเหงื่อเมโทน้ำมันข้น สุน้ำตา ภาษาน้ำมันเหลวเคโลน้ำลาย สิงคณิกาน้ำมูก มุตตังน้ำมูดก็คือปัสสาวะ เวลาเราฉี่นะเราอึเราถ่ายหันกลับไปดูนิดนึงว่านี่หรือคือสิ่งที่อยู่กับเรา เราแบกสิ่งเหล่านี้ไว้นะ เราแบกสิ่งสะอาดหรือสกปรก เราแบกสิ่งสกปรกไว้ แบกอสุภะไว้ ตลอดเวลา แบกอสุภะ แบกของที่ ไม่น่าแบก ร่างกายเรามีแต่ความน่าเบื่อหน่าย มีแต่ความสกปรก น้อมเข้าไปพิจารณาเข้าไปมัทระเกมะดุงคังก็คือเยื่อในสมองมันสมองอันนี้คือธาตุดินเป็นธาตุดินนะ ทั้งหมดเนี่ยและร่างกายเรามีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟคือความอุ่น ธาตุลมก็คือลมหายใจที่หายใจเข้าออก ธาตุลม ดินน้ำไฟลมร่างกายเราประกอบอยู่แค่เนี้ย มันไม่มีความหมายที่เป็นตัวตนเลยนะไม่มีความหมายเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เนี่ยถ้าเราพิจารณาน้อมกลับไปกลับมาเนี่ยเมื่อจิตมันเห็นตามความเป็นจริง จิตจะสงบ แล้วจิตก็จะ ละความยึดมั่นในกายออกมา บางทีเราก็จะเห็น นิมิตขึ้นมาในกายเป็นของโสโครก เป็นกระดูกมั่งเป็นเลือดมั่งเป็นหนองมั่ง เป็นฟันบ้างเป็นของโสโครก จิตก็จะผละจากความยึดมั่น ไม่มีใครหรอกที่จะนอนกอดกองขี้นะ อย่างเราเดินไปเจอกองอึกองขี้เนี่ย มันเหม็นเราก็ผละหนีแล้วอะ แต่ทุกวันนี้เรานอนกอดกองขี้ไว้เนี่ย ถือกองขี้ไว้เพราะเราไม่เห็นไง จิตไม่เห็นแต่ถ้าจิตมันเห็นภายในมันจะผละออกมา ผละจากความยึดมั่นในกายออกมา พอผละมาได้ก็เห็นกายตามความเป็นจริงเป็นของไม่สะอาดมั่งเป็นของเสื่อมดับได้เป็นของไม่คงทน ก็เรียกว่าเห็นอนิจจังเห็นแต่ลักษณะญาณในส่วนของกายของรูปขึ้นมา แต่บางคนก็พอเห็นแล้วเนี่ย จิตก็ไปไกลกว่านั้น ไปเห็นความ ที่เคยเห็นกายเป็นของน่ายินดี ก็เห็นความยินดีในกายเสื่อมดับไป เป็นเวทนา ความยินดีในกายเนี่ย เป็นเวทนาอย่างหนึ่งเรียกว่าสุขเวทนาดับไป ดับไปเสื่อมดับ ขณะในการเนี่ย พอเห็นกายตามความเป็นจริงก็เกิดความไม่น่ายินดีขึ้นมา เกิดความ น่าสะอิดสะเอียนในร่างกายขึ้นมาไอ้ตรงนั้นเรียกว่าความยินร้ายเป็นทุกขเวทนานะ พอจิตผละมาก็จะเห็นตัวเนี้ย เสื่อมดับลงไปอีกนอกจากเห็นกายเสื่อมดับก็เห็นความไม่น่ายินดีในกายเสื่อมดับลงไป คราวนี้จิตจะตั้งมั่น การเห็นธรรมเพราะพิจารณากายจะเห็นตรงนี้จิตจะสลัดออกมาทั้งกายทั้งเวททั้งความยินดีความไม่ยินดีทั้งนาม มาตั้งมั่น คราวนี้ก็จะเกิดญาณขึ้นมา เห็นใจลักษณะญาณชัดเจนมาก สามารถที่จะไปถึงอนุโลมคันติญาณสัจจานุโลมิกญาณ ข้ามโคตรเกิดโคตรภูมิญาณไปเป็นพระอริยเจ้าโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลได้ นี่อานุภาพของการพิจารณากาย อย่ามองข้ามนะแต่ต้องพิจารณาเห็นเป็นไตรลักษณ์ให้เกิดไตรลักษณ์ขึ้นนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยเห็นเป็นกายก่อนในจิตก็ถือว่าใช้ได้แล้วแต่อย่าไปเพ่งในสิ่งที่เห็นนะ บางคนเห็นกระดูกอัฐิขึ้นมาในจิตก็ไปเพ่งเป็นแก้วใสตรงนั้นจะกลายเป็นสมถะไปจะต้องระมัดระวัง จะต้องน้อมตรงนั้นมาเป็นไตรลักษณ์ให้ได้อย่างวิธีหลวงปู่องค์หนึ่งนะพิจารณากายกระดูกใสเป็นแก้วก็มีความสุขมาก เพ่งทีไรก็เกิดกระดูกเพ่งเป็นแก้วใส เป็นอุคคหนิมิตปฏิภาคนิมิตโชคดีว่ามีหลวงปู่มั่น มาบอกว่า เราไม่ได้สอนให้พิจารณากายอย่างนี้อันนี้มันคือการเพ่งเป็นฌานไปเสียแล้ว ต้องพิจารณาเห็นการเสื่อมดับในกาย ถึงจะเป็นวิปัสสนาญาณ เกิดขึ้นได้นะ วิปัสสนาญาณคือต้องเห็นความไม่เที่ยง ความเสื่อมดับของกายของรูปของนามถึงจะเรียกวิปัสสนาญาณ นั่นแหละจิตจึงจะข้ามโคตรไปได้ พิจารณากายนี่มีอานิสงส์ใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ถ้าเราพิจารณาทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย อานิสงส์ตรงเนี้ยจะส่งผลให้เราเนี่ย ปิดอายปาบายภูมิได้ตกกระไดพลอยโจรก่อนที่จะตายได้ บรรลุธรรมได้ การพิจารณากายอานิสงส์มากอานิสงส์มาก แม้จะไม่นิพพานในชาตินี้ก็จะมีสุคติเป็นที่ไป นี่อานิสงส์การพิจารณากาย เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำคือห้องกรรมฐานชั้นเยี่ยม นะตอนเช้าตอนเย็นเข้าห้องน้ำเนี่ย เข้าไปแปรงฟันนะ ดูฟันเนี่ยเราก็เห็นอสุภะในฟันแล้ว เห็นไหมเห็นกลิ่นในฟันไหมล้างหน้าเห็นหน้าไม่สะอาดไหมผมเหม็นไหมสระผมสระตัว ขับถ่ายอุจจาระนี่เราพิจารณากายได้ตลอดเวลาในห้องน้ำอย่าเวลาไป ร้องเพลงคิดถึงคนนั้นคนนี้เสียเวลาเปล่า เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยให้พิจารณากาย เป็นชั่วโมงของการพิจารณากายได้เลยนะเวลาเข้าห้องน้ำ ตั้งแต่เหยียบประตูเหยียบเท้าเข้าไปในห้องน้ำอ่ะ เห็นตัวเองในกระจกอ่ะพิจารณาดูซิว่านั่นใช่เราไหม ทำไมเราโทรมอย่างนี้นี่เราเหรอ สภาพดูไม่ได้เลยจริงๆสภาพที่ดูไม่ได้นั่นแหละ คือสภาพตามความเป็นจริงของธรรมชาติ ธรรมชาติของกายมันสภาพดูไม่ได้อยู่แล้ว แต่เราพออาบน้ำแต่งตัวหวีผมขัดหน้าแปรงฟัน มันก็เลยดูขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งแต่พอไม่นานก็กลับไปดูไม่ได้เหมือนเดิมเพราะธรรมชาติของกายมันเป็นสภาพที่ไม่น่าดูไม่น่าชมดูไม่ได้ นะ ดูไม่ได้ อย่างที่มีพราหมณ์สองผัวเมีย เอาลูกสาวตัวเองไปถวายพระพุทธเจ้าอ่ะเพราะเห็นว่าไม่มีใครเหมาะเท่ากับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้ปลายผมเนี่ย เรายังไม่อยากแตะเลย เพราะท่านเห็นว่ากายเป็นของสกปรกเห็นไหม ท่านตรัสอย่างนี้และท่านก็สอน สองผัวเมียนั้นเรื่องกายจนทั้งสองผัวเมียที่เป็นพราหมณ์บรรลุอนาคามี แต่ลูกสาวนี่ผูกอาฆาตพระพุทธเจ้าไว้ มาดูไปคิดว่าพระเจ้าดูหมิ่น แม้กระทั่งผมยังไม่อยากแตะก็เลยอาฆาต ต่อมาก็ไปเป็นพระมเหสีของพระเจ้าอุเทนนะผู้หญิงที่ชื่อนางมาคันธิยาก็ผูกใจเจ็บ แล้วก็ภายหลังก็หาเรื่องพระพุทธเจ้าจนกระทั่งตัวเองตายตกอเวจีมหานรก นะ พระเจ้าท่านพูดตามความเป็นจริง ท่านเห็นว่ากายได้เป็นของสกปรกแม้กระทั่งผมเนี่ยยังไม่อยากแตะนะ ปลายนิ้วยังไม่อยากแตะไม่อยากสัมผัส ถ้าเราเห็นกายตามความจริงแบบนี้เนี่ย เราไม่อยากจะสัมผัส จิตมันจะผละออกมาเอง ผละออกมาเอง นะ เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยต่อไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเปลี่ยนห้องน้ำเป็นห้องกรรมฐานซะ ทำห้องน้ำเป็นห้องกรรมฐาน1 ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงที่อยู่ห้องน้ำอ่ะ เราพิจารณากายได้เยอะมากเลยตั้งแต่ ผมขนเล็บฟันหนัง อุจจาระปัสสาวะ เขโลน้ำลายมาต้องถ่มน้ำลาย สั่งน้ำมูก สั่งน้ำมูกมีเสมหะนะ ใช้ห้องน้ำไม่เป็นประโยชน์ ดูบ้างดูร่างกายบ้างบางคนเนี่ยอยู่มา50 ปีเพิ่งจะรู้ว่าร่างกายสกปรก เห็นไหม ตอนนี้เราควรจะเห็นกายตามความเป็นจริงได้แล้วเห็นด้วยตาเนื้อก่อนก็ได้ เมื่อเห็นด้วยตาเนื้อหนึ่งเนืองวันหนึ่งจิตจะสงบตาในก็จะเปิด เห็นกายตามความเป็นจริง ตาในเปิดหมายความว่าเห็นกายตามความเป็นจริงปรากฏขึ้นในจิตเห็นกายเสื่อมดับขึ้นให้เห็นในจิตนี่เรียกว่าตาในเปิด พวกที่ตาในเปิดพวกนี้นะเขาไม่ไปอบายภูมิแล้วตาในเขาเปิดอะ มา อยู่ในจิต เดี๋ยวภาวนากันต่ออีกสัก5 นาทีนะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้สัญญาณนะพิจารณากายนี่แหละผมขนเล็บฟันหนัง กลับไปกลับมาที่อาจารย์สอนนะ ให้เจริญในธรรมด้วยกันทุกคนอีก5 นาทีเดี๋ยวจะให้สัญญาณนะ
<laughs>